บทที่ 27 วันที่ 21 เดือนมกราคม ลุงซึ่งเป็นพี่ของแม่มานะและมานี เชิญญาติพี่น้องไปร่วมทำบุญที่บ้าน พ่อแม่พามานะและมานีไปบ้านของลุงตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อให้ทันพิธีทำบุญตักบาตรและจะได้ช่วยลุงเตรียมงานด้วย มานะนุ่งกางเกงขายาวและใส่เสื้อแขนยาว มานีนุ่งกระโปรงชุดสีชมพู มีผ้าคาดเอว วันนั้นญาติมารวมกันมากมาย หลายคนไม่ได้พบกันเป็นเวลานาน เพราะอยู่ห่างไกลกัน พอพบกันต่างก็ดีใจ ทักทาย และถามทุกข์สุขกันเสียงดัง จนฟังไม่ออกว่าใครพูดอะไร พ่อแม่แนะนำให้มานะและมานีรู้จักกับญาติหลายคน ทั้งสองประนมมือไหว้แทบไม่ทัน ลูกสาวคนหนึ่งของลุงแต่งงานแล้ว เขาเดินมาพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง เด็กทั้งสองเห็นเข้าก็ดีใจ รีบวิ่งไปหาและประนมมือไหว้ พี่สาวจึงแนะนำให้รู้จักกับผู้ชายที่เดินมาด้วยว่าเป็นพี่เขย มานีชอบใจที่เห็นพี่สาวแต่งตัวสวย ผมยาวคลุมบ่า มีช่อกล้วยไม้ติดไว้ด้วย พี่สาวและพี่เขยทักทายมานะกับมานี แล้วคุยกันอยู่ครู่หนึ่งก็ไปทำงานต่อ มานีถามมานะว่าพี่สาวยังใช้นามสกุลเดิมอยู่หรือไม่ เพราะครูคนหนึ่งของมานีแต่งงานแล้ว นามสกุลไม่เหมือนเดิม มานะตอบว่าพี่สาวใช้นามสกุลพี่เขย และเปลี่ยนจากนางสาวเป็นนางนำหน้าชื่อด้วย มานะช่วยลุงจัดโต๊ะพระพุทธรูป และช่วยจัดขวดน้ำแก้วน้ำกระโถน และน้ำชาสำหรับถวายพระ มานีช่วยพี่สาวจัดพานดอกไม้ และกระถางธูปสำหรับวางบนโต๊ะหน้าพระพุทธรูป พ่อและญาติผู้ชายเตรียมงานทำพิธีทางศาสนา บ้างก็จัดที่สำหรับตักบาตร บ้างก็จัดที่สำหรับพระสงฆ์นั่ง แม่และญาติผู้หญิงช่วยกันทำครัว เตรียมกับข้าวสำหรับเลี้ยงพระและเลี้ยงคนที่มาช่วยงาน มานะมานีมาหาแม่ในครัว เห็นคนช่วยกันทำครัวหลายคน บ้างก็ตำน้ำพริก ผัดแกงและทอดปลา แม่ให้มานะช่วยล้างผักและคอยปัดแมลงวันไม่ให้ตอมอาหาร ให้มานีช่วยปอกหอมกระเทียม แล้วให้ช่วยยกอาหารไปให้ผู้ใหญ่ถวายพระ เสร็จพิธีทำบุญแล้ว ญาติพี่น้องมานั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน สักครู่ก็ลากลับบ้าน พ่อแม่มานะและมานีอยู่ช่วยเก็บของก่อนแล้วจึงกลับ